นี่กันอ้าว
สวัสดีครับ พบกับช่อง Mister Fight นะครับ เอ็กซ์ ที เอฟ เอฟ แอล on Tour ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ กาดมาลินและโรงแรมเดอะคอนะครับผม พบกับนักสู้ทางซ้ายมือครับ ชื่ออะไรครับพี่
อิงเอ๋ครับ
ชื่ออิงเอกนะครับ
อิงเอ๋เอ๋
มาจาก อิงเอ๋พี่อิงเอ๋นะครับ มาจากไหนพี่
หัวหินครับ
มาจากหัวหินแล้วพี่
โอ้ มาไกล
ขับรถมาแล้วครับ ผมมาไกลนะครับ มาไกล ขวามือชื่ออะไรครับ
เจมส์ครับ
พี่เจมส์นะครับ พี่เจมส์อยู่แถวไหนครับ
มาจากพานเชียงรายครับ
ทางเชียงรายนะครับ มาจากเชียงรายเหมือนกัน ผมมามาไกลเหมือนกันนะพี่ โอเคครับ ต่อยสากลนะครับหนึ่งยกสามนาที
เริ่มไปละ
ห้ามต่อยหลังหัวห้ามต่อยกระจับ ฟังผมด้วยนะพี่ เข้ามุมครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เวลาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ชก ด้านหลังอย่าต่อยท้ายทอยนะครับ
หนึ่งนาทีผ่าน
เบรกเบรกเบรกอย่าหันหลังนะพี่อย่าหันหลังนะครับ ชก
โอ้ย โอ้ย save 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 ระวัง
เบรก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 ไหวพี่ ไหวนะครับ ชก เบรก อย่าหันหลังนะพี่ ชก
ต่อยมันกันได้นะครับ แต่ไม่มีหมูกรอบแจกแล้วนะครับ
โอ้
ไหวนะครับระวังระวังเอา ไหวครับ ชก
สองนาทีผ่าน
นาทีสุดท้ายแล้ว นาทีสุดท้ายแล้ว
โอ้ย ไอ้ฟิลดูเวลาด้วย
ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
อากาศอากาศ
ห้า หกไปพี่
โอเคเอาเลย ไหวแล้วไหวไหวเอาเลย
ไปครับอากาศ ครับ ชกครับ สามนาทีสุดท้าย สามสิบวินะครับ
สามสิบวิสุดท้ายแล้วครับ
เบรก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 แยกครับแยก สิบวิสิบวิแล้วพี่สิบวิสิบวิ
สิบวิสุดท้ายแล้วครับ
จบ ยกครับ
ยก สุดยอดมากครับพี่
สุดยอดมากพี่ ฝากดูแลด้วยนะพี่